หวานมดขึ้น วันเกิดเต๋อ น่ารักมาก ใหม่เดินจับมือซบไหล่ เรียกได้ว่าหากใครที่ติดตามจะเห็นได้ว่ามีโมเมนต์หวานๆ ฟินๆ ออกมาให้แฟนคลับได้ชื่นใจตลอดๆสำหรับคู่รักอารมณ์ดีอย่างใหม่ดาวิกาโฮเน่และเต๋อฉันทวิชช์ธนเสวี เมื่อล่าสุดบนอินสตาแกรม @ดาวิกา ของนางเอกซุปตา ได้มีการปล่อยเซตภาพถ่ายโมเมนต์น่ารักน่ารัก พร้อมกับแนบแคปชั่นภาษาอังกฤษ Happy Birthday to the love of my life เพื่อเป็นการอวยพรวันเกิดอายุครบ 39 ปีให้กับฝ่ายชาย แถมยังไม่ลืมติดแฮชแท็กประจำตัว #ลุงลิง การันตีความพิเศษ โดยภาพถ่ายเซตดังกล่าวเป็นช็อตที่ทั้งคู่ได้มีโอกาสเดินทางไปดูงานศิลปะในพิพิธภัณฑ์ร่วมกัน แถมยังมีซีนหวานๆทั้งซบไหล่จับมือ มองตา ทำเอาบรรยากาศของภาพอบอวลไปด้วยความหวานและความน่ารักแบบสุดๆเลยทีเดียว ซึ่งงานนี้นอกจากจะมีแฟนๆ เข้ามาร่วมอวยพรและกดไลค์ให้กับโหมด In Love ของใหม่เต๋ออย่างล้นหลามแล้ว ทางฝั่งของเพื่อนพ้องคนดัน อาทิ มิวนิษฐา มิ้นท์ชาลิดา เก้าสุภัสรา ก็ยังไม่พลาดที่เข้ามาสาดคอมเมนต์แซวทั้งคู่รัวๆกับเขาด้วย